เออไหว้วิหารกันครับ ถ้าใครขึ้นไปโบสถ์แล้ว เออผมไม่รู้พูดไงไม่พูดดีกว่า
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวไปค่ะ
อะไรนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ
ออกไปทุกวัดไปทุกวัด
ไปอันนี้กันนะ ขอขอลูกมือนะคะลูกเดียวนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยิ้มโทรศัพท์เปิดของพี่อ้อยอยู่จะจ่ายตังค์พี่อ้อย
อะไรนะ
มีบริการ
มีแต่อยากได้น้ำแข็ง เออไปแล้ว มันจัง จริงเหรอ
แล้วเราก็แวะกินกุ้งแม่น้ำกัน
อื
โอ้ยไปกินไหนดีอ่ะ มั้งนี่มันเป็นกุ้งนาโน
เมื่อวานก็เสร็จเร็วเนาะฝ้ายเร็ว
ไปช้าเพราะอีร้านส้มตำที่แวะกินเนอะ
อร่อยเหรอ
พวกพี่กลับกันก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แวะ ของขึ้นควันออกหูเลยค่ะ อาหารรอเป็นชั่วโมงเลย สั่งอะไรไปอันนี้ก็ไม่ได้นั่นก็ไม่ได้ พอเรารออาหารตะโกนบอกว่า อาหารครัวปิดแล้วนะไม่ต้องสั่งอะไรอีกแล้วนะ
รู้ไหมว่าใครมา
เออโกรธมากเลยโกรธมาก โกรธ อยากใส่นวมมากเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ควันเอาหู
มืดออกบาน
ดี
เนี่ยบนรถไปชี้เต็มที่เลย
ได้เหมือนกัน
บนรถที่ซื้อมาถือมัน
ปัญหาของเพลินนะ
ถ้าพี่ฝ้ายถ่าย
กองเลยเหรอ
สามโมงนะลูกค้าฝ้ายกินกุ้งแม่น้ำ
รู้จักเขาเหรอ
รู้จักเขาเหรอ
รู้จักวงใน
วงในไหน ในไหน
ในไหนจ๊ะ
มันจะมีเวลา search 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 ตอนหนูมาแต่ก่อนตอนนู้นครั้งแรกอะ search หามันจะขึ้นชื่อว่าแต่แต่ละร้าน
ไม่เป็นไรถ้าฝ้ายกับเนทไม่ได้ไปเดี๋ยวไปกินเผื่อ เดี๋ยวไปกินให้เผื่อ
จ้ะ เราเข้าใจได้
มีน้ำใจว่ะ
หนูเสียสละเพื่อพี่ฝ้าย
เห็นปะไปกินด้วยกันเออ
อืมค่ะ
โอเค
อีกวันลูกเนาะ
จ้า
ไป
แล้วทำมิกาลาทำมิกาลาดเนาะ
ไม่ก็ได้
แล้วเราไม่เปิดตรงนี้เหรอ